อยู่ที่อเมริกาถ้าอยากซื้อของเข้าบ้านให้คุ้มมากที่สุดก็ต้องไปที่นี่ค่ะ Costco สวรรค์ของคนชอบซื้อของยกแพ็ค เบื้องหลังบริษัทที่มีมูลค่าหลายแสนล้าน และหุ้นที่ขึ้นมามากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศร้าน Costco ร้านค้าสมาชิกที่ทำยอดขายอันดับ สาม ของโลก และทำความรู้จักกับหุ้น Cost กันค่ะ Costco นะคะ เป็นห้างค้าปลีกแนวคลังสินค้า อารมณ์แบบแมคโครบ้านเรา ซื้อของทีแพ็คใหญ่ๆ ซึ่ง Costco ก็เปิดสาขาแรกในปี คศหนึ่งเก้าแปดสาม ที่ซีแอตเทิล ปัจจุบันมีมากกว่า แปดร้อยแปดสิบ สาขาทั่วโลก โมเดลธุรกิจของเขาก็คือ ขายสินค้าทีละเป็นแพ็คหรือว่าขนาดใหญ่ๆ ในราคาต่อหน่วยที่ถูก แต่เฉพาะคนที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้ามาซื้อได้ สำหรับค่าธรรมเนียมสมาชิกนะคะ มีอยู่ สอง ระดับค่ะ ระดับแรก Gold Star หกสิบห้า ดอลลาร์ต่อปี และระดับที่ สอง Executive หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อปี พร้อมสิทธิพิเศษและคืนเงิน สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดซื้อ ซึ่งค่าธรรมเนียมสมาชิกเนี่ยแหละค่ะ ที่สร้างรายได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของบริษัท และที่น่าสนใจก็คือ การต่ออายุสมาชิกของลูกค้าเดิมสูงถึง เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่จ่ายเงินเพื่อเป็นสมาชิก ก็ยังคงกลับมาใช้บริการซ้ำๆตลอด ไปเดินสำรวจโซนต่างๆกันดีกว่า ก็คือโซนไก่ย่างในตำนานที่ทุกบ้านต้องหยิบ ราคา สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เท่าเดิมมาเป็น สิบ ปีแล้ว ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้กำไรอะไรมากนะคะ แต่ว่าเขาเอาไว้ดึงดูดให้คนมาซื้อของอื่นๆในร้านมากกว่า มาดูโซนผลไม้กันบ้างค่ะ ผลไม้ที่นี่คือสดมากๆเลย แล้วก็ไซส์ใหญ่มากๆ พวกเบอร์รี่ องุ่นกล่องใหญ่มาก ไม่ค่อยช้ำเลย แล้วก็ออร์แกนิกด้วย เอาไปหนึ่ง พวกขนมปัง ครัวซอง มัฟฟิน ก็ยกแพ็คกันใหญ่ๆ ราคาประมาณ สิบ กว่าบาทเองต่อตัว จุดเด่นก็คือเขาอบสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ แล้วคนที่นี่ก็ชอบซื้อไปแบ่งกันในครอบครัว หรือว่าแช่ช่องฟรีซไว้กินนานๆ โซนซีฟู้ดก็ดีงามมากค่ะ มีทั้งแซลมอน กุ้ง หอยแมลงภู่ ปูอลาสก้า แล้วก็ ล็อบสเตอร์ ราคาก็ถูกกว่าที่อื่นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ Costco นะคะ เขาก็มีแบรนด์ของตัวเองที่ชื่อ Kirkland Signature ที่มีราคาถูกกว่าแบรนด์ดัง แต่มีคุณภาพที่เทียบเท่าหรือบางอย่างดีกว่า โดยครอบคลุมหลายหมวดสินค้านะคะ ตั้งแต่อาหาร เครื่องดื่ม ของใช้ในบ้าน เสื้อผ้า อุปกรณ์กีฬา ไปจนถึงไวน์ ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่า Costco เนี่ย เขาคัดสรรวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพอย่างเข้มงวด ลูกค้าส่วนใหญ่ของ Costco นะคะ จะเป็นครอบครัวที่มีรายได้ค่อนข้างสูง รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี และอายุหลักๆก็คือ Gen X Baby Boomer และกลุ่มคนวัยทำงานที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าพวกเขาต้องซื้อของแบบยกโหลเพื่อความคุ้มค่าและคุณภาพที่ได้มาตรฐาน ซึ่งลูกค้าก็จะซื้อเฉลี่ยทุกๆ สองถึงสาม สัปดาห์ แล้วก็จะใช้จ่ายครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และ Costco ก็กำลังดึงดูดลูกค้าอย่างวัย Millennials แล้วก็ Gen Z มากขึ้น ด้วยสินค้าแล้วก็บริการที่หลากหลาย เพื่อขยายฐานลูกค้าให้กว้างกว่าเดิม
Please remember to take your receipt. Please remove all scanned items.
และโซนสุดท้ายที่เกือบทุกบ้านต้องมาแวะเลยก็คือโซนฟู้ดคอร์ทค่ะ ราคาอาหารถูกมากๆ อย่างเซตฮอทดอกกับโซดาเนี่ยราคาแค่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ และพิซซ่าแผ่นใหญ่ๆก็ราคาแค่ สอง ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งราคาเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลงมากว่า สามสิบ ปีแล้ว ถือเป็นกลยุทธ์ดึงดูดลูกค้าที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะมาเพื่อกินฮอทดอกราคาถูก แต่หลังจากนั้นก็เดินช้อปปิ้งของอื่นๆไปด้วย และจริงๆก็เป็นอีกประสบการณ์สนุกๆนะคะในวันหยุดกับครอบครัว แถมยังช่วยให้ยอดขายรวมของร้านเพิ่มพุ่งขึ้นด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะ Costco เขาก็เริ่มขยายสาขาไปทั่วโลก นอกจากในอเมริกาแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีที่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน สเปน ออสเตรเลีย และแต่ละประเทศเขาก็ปรับสินค้าตามความชอบของคนท้องถิ่น อย่างเช่นขนมและอาหารพร้อมทานแบบญี่ปุ่น หรือว่าของสดสไตล์เกาหลี และการขยายสาขานี้ก็ช่วยให้ Costco มีลูกค้าต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น และลดการพึ่งพาตลาดอเมริกาเพียงอย่างเดียว ความท้าทายของ Costco ก็มีอยู่บ้างค่ะ อย่างเช่น การแข่งขันจากอีคอมเมิร์ซหรือว่าค้าปลีกออนไลน์อย่าง Amazon การขยายสาขาที่อาจจะใช้เวลานานแล้วก็ลงทุนสูง และความเสี่ยงจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป สรุปแล้วนะคะ Costco ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ โดยรายได้ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากค่าสมาชิก และเขาขายสินค้าคุณภาพสูงในราคาที่ดี ทำให้มีฐานลูกค้าที่จงรักภักดีมากๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบหุ้น Costco ไหม ถ้าอยากให้เราพาไปรีวิวหุ้นตัวไหนก็บอกได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย